จบไปนะฮะสำหรับ Hellbound EP ที่ 6 นะครับซีซั่น2 ขอคุยกันแบบ ตอนจบก่อนแล้วกันตอนนี้ 6 รู้สึกยังไง ต้องบอกว่าตอนจบเนี่ย เป็นตอนบทสรุปนะที่เหมือนจะดีขึ้นนิดหน่อยนะจากหลายๆตอนที่ผ่านมานะถ้าเอาภาพรวม 6 ตอนผมว่าตอนนี้น่าจะดีสุดเลยเพราะว่า 1 ละมีเอาแอคชั่นมาล่อ มีการขายฉากแอคชั่นระหว่างมินฮเยจินกับซองจิบ ถามว่าดีไหม <laughs> มันก็ไม่ค่อยได้ดีอะไรมากมายนะมีการ handheld เขย่ามุมกล้องให้รู้สึก แหมตื่นเต้นตามกับสถานการณ์แต่กูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยชอบอะมุมกล้องแบบนี้ แล้วซีซั่นนี้จะเห็นได้ว่าฉากแอคชั่นจะกล้องสั่นตลอดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ที่พีคเลยในตอนนี้ก็น่าจะเป็น จินซูนี่แหละครับที่เห็นพวกปีศาจเนี่ยมาตามติดอะไรอย่างเงี้ยแม่งมาเฉลยว่าจินซูกลายเป็นปีศาจซะเองครับผมเป็นพี่เบิ้มซะเองครับ เฮีย เป็นผู้ล้างบางมนุษย์ซะอย่างเองซะเองซะงั้นแปลงร่างยังกับเป็นเวนอม เอ้ยอันเนี้ยพีคแล้วก็หายไปเลย ส่วนที่พีคอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นแจฮยอนเด็กน้อยที่มินฮเยจินช่วยไว้ในซีซั่นแรก มาเฉลยครับว่า ไม่ได้แบบรอดมาจาก การสาธิตนะแต่ที่จริงอ่ะโดนสาธิตไปพร้อมกับพ่อแม่ด้วยแต่ว่าฟื้นขึ้นมาทันทีเลยมินฮเยจินเลยเก็บไป อันนี้ก็พีคครับผม เจดโดเท่ากับว่าตอนเนี้ย คนที่ตายไปแล้วกำเนิดใหม่มี3คนในเรื่องนะครับพักจองจา จินซูแล้วก็เด็กแจฮยอนซึ่งทายดาวก็น่าจะเป็น3ผู้มีพลังพิเศษอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงนะ จินซู ไปเป็นปีศาจซะเอง พักจองแจอันนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นปีศาจหรือเปล่าเพราะว่าในตอนนี้เหมือนนางบอกว่านรกที่นางเจอกับนรกที่จินซูเจอคนละแบบกันและนางก็ไม่ได้โดนวิญญาณหลอกหลอนด้วย นางอาจจะโดนไปพิสูจน์ในนรก หรือว่าขึ้นสวรรค์อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อาจจะไปสวรรค์ก็ได้ใครจะไปรู้โดน ไอเนี่ย โดนพิพากษาไปอ่ะโดน ไอตัวพี่เบิ้มมา เผาอ่ะไม่รู้ว่านางไปโผล่ที่ไหนยังไงแต่นางไม่ได้เป็นปีศาจ แต่แจฮยอนก็ไม่รู้อะไรยังไงเหมือนจะเป็นการใส่นัยยะอะไรบางอย่างมีสัญญาให้ตีความว่ะ แต่ถ้าให้ตีความแบบทื่อๆก็น่าจะไปคนละทางนะ3คนนี้ผมก็เดาๆนะผมว่ามันออกเชิงปรัชญาศาสนาว่ะในซีซั่นนี้ แฝงศาสนาเลยแหละผมว่านะซึ่งเราไม่ได้นับถือศาสนาแบบเขาด้วยผมก็พุทธด้วยไงผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องราวของ คริสต์อะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นประมาณนั้นครับผมถ้าตอนนี้ให้คะแนนอ่ะผมให้สนุกขึ้นมาเล็กๆแล้วกัน ให้5เต็ม10แล้วกันนะตอน6นะ ตอนนี้ค่อยโอเคหน่อยอ่ะถือว่าเป็นตอนที่ไม่น่าเกลียดแต่ก็ รู้สึกว่าไม่ได้ชอบขึ้นมากมายอ่ะมีตอนแรกมั้งที่ได้6อ่ะที่สำหรับผมอ่ะตอนนี้ก็ ไม่ได้ชอบเท่าตอนแรกตอนแรกเหมือนแบบมันตื่นเต้นจากซีซั่นแรกไงซีซั่นแรกผมชอบมากอ่ะมันก็เลยให้6ตั้งลำไปก่อนแต่ทั้งเนี้ยมัน drop ลงเรื่อยๆตอนนี้ผมก็ยังรู้สึกเฉยๆอ่ะเอาแอคชั่นมาล่อเฉยๆอ่ะ ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่ง ใส่ใส่ใส่เข้ามาแล้วก็ตัดจบให้ไปลุ้นต่อซีซั่น3แล้วจะได้สร้างหรือเปล่าเนี่ย ผมมองว่าตอนซีซั่นแรกอ่ะคนไม่ชอบก็เยอะนะงงเยอะ แต่ผมชอบมากพอมาซีซั่น2เนี่ยโอ้โหแย่เลยแบบนี้วางเรื่องจะไปซีซั่น3ต่ออีก จะได้สร้างหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ได้สร้างนี่ฮาขี้แตกเลยนะเพราะว่ามีปมปริศนาอีกเยอะแยะเลย อย่างเช่น พักจองจากับจินซูเนี่ยหลังจากโดนสาธิตอะโดนเผาอะพี่แกไปเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ไปลงนรกอีท่าไหนมาก็ไม่รู้แล้วไอ้พี่เบิ้มที่มาเนี่ย เป็นใครเป็นอะไรยังไงเป็นนรกจริงไหมหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆนี่ พี่พักจองจานี่เหมือนแบบอะไรเขาเรียกว่าทำนายไว้แล้วว่า โลกกำลังจะแตก จะทำอะไรให้รีบทำนะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่า คำประกาศสิทธิ์เนาะไอ้หน้าคนที่มาโผล่ทำนายว่าคนจะตายตอนไหนโผล่ขึ้นมาพึบเลยเป็นร้อยหน้าเลยนะ ดูทรงแล้วน่าจะวุ่นวายซีซั่น3วางเรื่องคล้ายๆสัตว์สยองกระยองซองเลยว่ะ ซีซั่น3น่าจะสเกลใหญ่ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ คำทำนายก็ไม่ได้เป๊ะ 100% อย่างพักจองจาบอกว่า มินทเยจินตอนนี้จะตายในสถานที่ที่เหมือนแบบเห็นหน้าช้างใช่ป่ะเห็นช้างน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เห็นตายเลยเห็นป่ะก็เปลี่ยนแปลงชะตากรรมโชคชะตาของตัวเองได้ <laughs> ไอ้เหี้ยหญิงแกร่งจริงๆนะมินทเยจินซีซั่นนี้ซีซั่นแรกเป็นแค่ทนายซีซั่น2นี่เป็นหญิงแกร่งนักสู้เลยเว้ยยังกับจอห์นวิก มีซีนให้แบบเต็มๆครับผม อ่ะ ก็ ว่าแล้วว่าไม่น่าจะจบใน6ตอนนะครับแล้วก็ไม่จบใน6ตอนจริงๆ ในตอนนี้มีการมาหักมุมด้วยนะ ว่าซองจิปเนี่ยเป็นคนของรัฐบาล คือตอนนี้มีความอีหยังวะเยอะมากอ่ะเพราะว่ามันรีบสรุปน่วนไง คือมันปูมาต้อง5ตอนแล้วอยู่ดีก็มา รวบรัด หักมุมกันเลยแบบ ในตอนจบ อย่างเจ๊อะไรนะ อีกยองซูป่ะผมจำชื่อไม่ได้ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วยนะ อีซูกยองหรืออีกยองซูวะที่เป็นไอ เลขาสสอะไรนั่นก็ เป็นหัวหน้ารัฐบาลก็โดน คำประกาศสิทธิ์ว่าอีก2ปีข้างหน้าจะตายอีเจนี่ในภาคนี้เหมือนเป็น last boss เลย ก็ยังไม่ได้บทสรุป ส่วนแก๊ง หัวสอนนี่ ยังอยู่สัจธรรมใหม่ก็ยังอยู่แต่ว่า กลุ่มโชโดนี่น่าจะถูกยุตินะในตอนนี้ กลุ่มโชโด โอ้โห นะ มาอ่านคอมเมนต์กันสักนิดนึงนะมาแวะพักกันหน่อยนะครับ เรือแดกบอกว่าอุตส่าห์ดีฟหลบเป็นพักจองจาจินซูพักจองจาจินซูแล้วนะ ฮ่าโดนคน spoil วันหลังเข้ามาอย่าเพิ่ง spoil ล่วงหน้านะผมก็นั่งดูยังไม่จบเลยบลิสเตอร์บอกพอจะมีภาค3ได้ไหมครับโอ้โหวางเรื่องไปซีซั่น3เต็มๆแบบนี้จะไส้สร้างหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะเพราะว่า Netflix บางทีก็เทกลางทางได้ถ้ากระแสไม่ดีหรือว่าเขาสร้างไว้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้ตามข่าวนะมีความเป็นไปได้สูงว่า Hellbound อาจจะสร้างไว้แล้วเหมือนไอ้ Sweet Home อะที่ซีซั่น2 3ถ่ายต่อเนื่องกันเลยผมว่า Hellbound ไม่แน่อาจจะทำแบบนั้นหรือเปล่านะไม่ได้ตามมาเลยนะ ที่มาของพี่มืดเหรอ ท่านสมาชิกมังงะบอกว่าแต่จองจินซูที่มาแทนคนภาคเก่าแสดงได้ดีนะคะ ดีดีดี เอ๊ะจองจินซูเปลี่ยนคนเหรอครับ ผมไม่แน่ใจเลยอันนี้ เปลี่ยนคนเหรอ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ผมก็ว่าแล้วทำไมหน้าไม่คุ้น ทำไม ไอ้ซีซั่นเนี้ยมันเหมือนบิลกินน่ะนักแสดง ซีซั่นแรกไม่ใช่คนนี้เหรอ เหมือนจะเป็นอีกคนนะผมก็ว่าอยู่ว่า ไม่คุ้นเลยอะ ซีซั่นแรกเหรอ ที่ว่าปัญหานักแสดงโดนแบนอะไรนั่นปะเออจริงๆด้วยเปลี่ยนคนจริงๆด้วยว่ะ ใช่ปะ เออว่ะเปลี่ยนคนจริงๆด้วยว่ะ ซีซั่นแรกไอ้คนที่เล่น Alive Zombie นี่หว่าใช่ไหม เออจริงๆด้วย You are in ครับซีซั่นแรกอ่ะไอคนนี้เพิ่งมีข่าวโดนแบนอะไรอยู่อ่ะ อนาคตดับอ่ะ อ๋อผมเพิ่งส่งข่าวในกลุ่มไลน์อ่ะคดีล่วงละเมิด You are in ครับผมคนที่เล่นเป็นซูอาจินซูซีซั่นแรกผมว่าแล้วเปลี่ยนคนนี่เองโอ้โหแล้วท่านสมาชิกมังงะไม่บอกผมมั่งเลย ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่คุ้นเลยวะ มาเป็นนักแสดงคนที่หน้าเหมือนบิลกินนี่ก็เคยเห็นอยู่นะแต่จำไม่ได้เลย แต่ผมชอบไอ้ตัวซีซั่นแรกมากกว่านะแต่ก็ถือว่าแสดงได้ดีเลยครับ จักรน็อตบอกว่าสำหรับผม เฉยๆนะครับเพราะเขาไม่ยอมเล่าอะไรเป็นมายังไงมันเป็นปริศนาอยู่เหมือนเดิม ไปเล่าเรื่องเมียพี่ตี1 EP เต็มๆทำไม <laughs> อันนี้ก็เป็นอะไรที่ขำจริงๆรู้สึกว่าจะเป็น EP 3 นะ โอ้โหมีการเล่าเรื่องราว ไออีอุทิศอุทัยใช่ไหมเมียพี่ตี ปะโทเล่ามา1ตอนเต็มๆเลยว่าปูมหลังทำไมพี่ตีถึงมีความแค้นกับจินซูไปไปมาๆพี่ตีกูตอนต่อมาตายเลย โอ้เล่าตั้งตอนนึงโอ้ยขอบคุณท่านสมาชิกมังงะนะครับ โดเนทเข้ามา40 บาทเลยขอบคุณมากครับที่มาดูด้วยกันแล้วก็โดเนทนะครับ รักเลยนะครับรัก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  ตอนนี้7เต็ม10แต่ภาพรวมทั้งหมดให้5โอเค เดี๋ยวคุยกันแบบภาพรวมด้วย ก็ต้องขอบคุณมากๆนะฮะ เพื่อนๆอยากสนับสนุนได้นะส่ง donate Super Sticker Super Chat ได้หรือสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะครับเพื่อนๆใช่เลยครับจักรน็อตเรื่องยาเนาะผมก็เพิ่งอ่านข่าวไปอยู่แต่ผมก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะ ในซีซั่นนี้ได้กลับมาแสดงไหมนะแต่ผมจำหน้าซีซั่นแรกไม่ได้อะ ผมคุ้นๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเหมือนจินซูซีซั่นแรกไม่ใช่คนนี้วะหรือมันกำเนิดใหม่แล้วหน้ามันเพี้ยนไปอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้คิดถึงประเด็นนี้เลยนะ ท่านสมาชิกมังงะบอกว่าจองจินซูเปลี่ยนค่ะคนเก่าโดนคดีอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าท่านสมาชิกมังงะไม่มาบอกเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ <laughs> ผมก็เพิ่งเอาข่าวลงในกลุ่มไลน์อยู่ว่าเอ๊ะจะได้มาแสดงต่อหรือเปล่า ผมก็ลืมประเด็นนี้ไปเลยนะเนี่ย แต่ก็ดีทั้งคู่แต่ผมชอบตอนซีซั่นแรกมากกว่าว่ะไอ้ You Are In เนาะอนาคตดับเลยเป็นพระเอกทั้ง ในเรื่อง Alive Zombie ที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์น่ะที่มันหลบอยู่ในอพาร์ตเมนต์น่ะ แล้วก็เรื่องอะไรนะที่ดังๆอีกเรื่องนึงอ่ะ You Are In น่ะเป็นนักแสดงที่แบบมาแรงมากๆเลยนะเรื่อง Burning ดิ ของเกาหลีอะภาพยนตร์น่ะ เสียดายครับเสียดาย ก็มีประเด็นอะไรที่ให้คุยกันเยอะจริงๆนะจริงๆแล้วเนี่ยนะ ให้มันมีประเด็นที่ทิ้งปมอะไรให้คุยเยอะแต่ การเล่าเรื่องอันนี้เป็นปัญหาเลยล่ะWhat the fuck เยอะมากเลยหลายๆอย่างนะครับโอ้ยจินซูกลายเป็นปีศาจ จักอะไรของแม่งมันนะครับ <laughs> พักจองจาก็ได้ไปหาลูกของตัวเองสมใจเนาะ ตอนจบเนี่ย ก็ดูทรงแล้วถ้าเป็นซีซั่น3เนี่ย คนที่โดนประกาศสิทธิ์คำประกาศสิทธิ์ไปเยอะขนาดนั้นนี่จะยังไงเนี่ยจะโดนล้างโลกแต่คนไม่โดนก็มีนะจะเห็นว่าบางคนก็ไม่โดนก็มีนะครับแต่โดนเยอะมากๆเลยนะ ตัวหน้ามันโผล่มา อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงภาพรวมของซีซั่น2นี้กันหน่อย ผมจะบอกแบบนี้เลยครับ บอกแบบส่ายหัวเลยครับ ไม่ไหว ไม่ไหว คือผิดหวังอะสำหรับผมแล้วภาพรวมทั้ง6ตอนนะซีซั่นแรกผมชอบมากๆเลยนะเว้ย คือซีซั่นแรกอะมันเด่นในเรื่องของพล็อตหนึ่งเลย การเล่าเรื่องก็ดีความเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยน่าติดตามมากๆแล้วก็นักแสดงอะไรเล่นดีหมดความระทึกขวัญ ความสยองขวัญความเป็นปริศนาอะไรเงี้ยแม่งมานะในองค์เรื่องแบบเนี้ยผมว่าองค์เรื่องมันดีมากเลยนะ แล้วก็มีอะไรที่รอการพิสูจน์รอการค้นหาในซีซั่น2แต่ปรากฏว่าพอมาซีซั่น2แล้ว เรื่องราวมันไม่ได้ชูจุดเด่นที่มันเด่นในซีซั่นแรกแล้วไอความปริศนาของพี่เบิ้มที่โผล่มาเอ๊ะมาจากไหนวะ มนุษย์เนี่ยใครว่าจะโดนคำประกาศสิทธิ์บ้างใครจะโดนลงโทษบ้างจะโดนลงทัณฑ์จะโดนเผาบ้างอะไรอย่างเงี้ยไอตอนซีซั่นแรกมันลุ้นไงว่าเฮ้ยใครจะโดนบ้างวะแล้วจะโดนจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วคนทำบาปเนี่ยจะแค่คนทำบาปหรือเปล่าที่จะตายอะเนาะ ผมขออภัยด้วยนะถ้าพูดติดอ่าง วันนี้รีบๆ ปรากฏว่าพอมาเฉลยว่าทุกคนมีสิทธิ์โดนคำประกาศสิทธิ์อะไรเงี้ยก็โอ้โหอยากดูมากเลยซีซั่น2ว่าจะเป็นยังไงแต่พอมาเล่าจริงๆแล้ว มันเสียเวลาไปเล่าเรื่องราวที่แบบ ไม่น่าเล่าหลายจุดเหมือนกันนะ โฟกัสตัวละครที่ไม่จำเป็นก็มีอยู่เหมือนกันซึ่งเนื้อหาของซีซั่น2เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่า บทเนี่ยมันไม่มีไง ซีซั่นแรกมันยังมีอิงมาจากมังฮวาเว็บตูนการ์ตูนของเกาหลีมันเอาพล็อตมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นบทซีรีส์ได้ง่ายไง มันก็เลยสนุกตามพล็อตการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแต่พอมาซีซั่น2เนี่ย นี่คือบทภาพยนตร์ล้วนๆ บทซีรีส์ รู้สึกว่ามังฮวายังไม่ได้เขียนต่อเลยใช่ไหม เรื่องราวต่อจากซีซั่น1อ่ะดังนั้นเนี่ย น่าจะอิงจากพล็อตที่คิดขึ้นมาเองมั้งอันนี้ผมเดานะผมยังไม่ได้ไปเช็คเลยว่ามันมีต่อหรือยัง มันก็เลยทำให้มันคิดยากอะว่าจะไปต่อยังไง มานำเสนอในรูปแบบของการเมืองแบบเต็มขั้นเลยนะ การเมืองหนึ่งแล้วเป็นการแย่งชิงอำนาจของลัทธิ สัจธรรมใหม่แก๊งหัวสอน ยังมีโชโดอีกเป็นมือที่3หนำซ้ำยังมีรัฐบาลที่อยู่ สูงกว่าเขาหน่อยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการ แบ่งเค้กการตัดอำนาจให้กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยใครอยากจะได้อำนาจเนี่ยรัฐบาลอยู่เบื้องหลังเลย เป็นคนจัดฉากให้เลยอะไรอย่างนี้นะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะการเมืองเต็มๆเลยนะผมว่านะไหนจะมีแฝงเรื่องปรัชญานัยยะศาสนาอะไรอย่างนี้อีกซึ่งผมเชื่อเลยว่า เขานำเสนอในรูปแบบนี้ มันน่าจะมีอะไรที่สะท้อนถึงศาสนาคริสต์ลึกๆนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้ศึกษา หลายๆอย่างอ่ะอย่างเช่น คนที่ไปนรกมา3คนเนี่ยไปไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ผมว่ามันเป็นอะไรที่ต้องไปตีความแน่นอนเลยจินซูเนี่ย เป็นปีศาจพักจองจา อาจจะไปสวรรค์หรือเปล่าไม่รู้ไม่เห็นเจอเหมือนจินซูเลยอย่างเด็กเนี่ยเป็นอีกแบบนึงยังไงวะเนี่ยงงอะไรอย่างเงี้ยนะ เนื้อเรื่องมันไม่น่าติดตามอะครับมันไม่ค่อยน่าติดตามเหมือนซีซั่นแรก มันเล่าเอื่อยๆแล้วน่าเบื่อมากอะหลายตอนเลย ผมว่าหลักๆเลยคือมันน่าเบื่อนี่แหละ6ตอนนี่คือเป็นซีรีส์ที่แบบ ซีซั่นเนี้ยผมว่านอนดูคืนเดียวนี่กูว่าทรมานอ่ะนี่ขนาดผมมาไลฟ์ผมยังรู้สึกว่าอึดอัดเลยนะ5ตอน จะมีสนุกบ้างก็เนี่ยตอนนี้แหละสนุกขึ้นแต่ผมก็ไม่ได้ให้คะแนนเยอะนะก็ยังไม่รู้สึกชอบเพราะว่าบทสรุปมันห้วนไปหน่อยดังนั้นน่ะถ้าคะแนนภาพรวมของซีรีส์ซีซั่น2เนี่ยผมจะให้ห่วยเลยนะ หนักเลยอ่ะ คือยิ่งกว่า Sweet Home ซีซั่น3อ่ะ แล้วยิ่งกว่าสัตว์สยองกยองซองอ่ะ สำหรับผมนะผมเกลียดเลยอ่ะสร้างมาทำไมวะเนี่ยเอาไป2 เต็ม 10ครับผม <laughs> เหมือนดันทุรังสร้างมาเสียดายมากเลยซีซั่นแรกอย่างชอบอ่ะ ให้9ใช่ป่ะจำไม่ผิด เนี่ยโหแบบหล่นหัวภาพเลยอย่างเงี้ย แล้วพี่เบิ้มกูก็ไม่ได้มีจุดเด่นเลยนะซีซั่นนี้นะพี่เบิ้มนี่ออกมาจากสวรรค์ก็ไม่ได้เฉลยอยู่ดีว่าเป็นใครเป็นอะไรยังไงมึงเป็นนรกหรือเป็นปีศาจอะไรมาจากไหนเนี่ยนี่เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆแล้วเหมือน CG จะเปลี่ยนด้วยนะรูปร่างหน้าตาของพี่เบิ้มเนี่ย ลักษณะ CG ของซีซั่น2จะคล้ายๆออกแนวตัวไม้ๆหน่อยนะวะเหมือนตัวแบบรากไม้มาพันกันแล้วเป็นตัวมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่ เหมือนตัวซีซั่นแรกน่ากลัวกว่านะผมว่านะ มันตัวใหญ่ๆแบบน่ากลัวเหมือนแบบเป็นนักกล้ามมาแบบ ทะมึนทึนอะไรอย่างเงี้ยแต่ซีซั่นนี้เหมือนตัวไม้อะเหมือนรากไม้เลยอะ แล้วเหมือนเวนอมด้วยตอนที่จินซูโดนกิน <laughs> ไอห่าไปไปมาๆผมให้2ซะอย่างนั้นคือหลายๆเรื่องอะ ไม่เคยให้ต่ำขนาดนี้เลยเว้ยซีรีส์เกาหลีอะแต่เรื่องนี้ผมบอกเลยว่า จริงๆนะเอาแบบผมเนี่ยเป็นอะไรที่เพี้ยน คือดูมา6ตอนน่ะไม่มีตอนไหนเลยนะที่ให้2แต่ว่าพอมาสรุปภาพรวมแล้วกูให้2เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ารู้สึกว่ามันเหี้ยกว่า Sweet Home แล้วก็เหี้ยกว่าสัตว์สยองกยองซองซีซั่น2อ่ะ ผมว่ากูทนดูจนจบได้ยังไงวะเนี่ยถ้ากูไม่ได้ไลฟ์กว่าจะเทได้ ขนาดนั้นเลยทีเดียว ก็บ่นไปนะขำๆนะเพื่อนๆใครชอบก็ขออภัยด้วยนะใครชอบก็บอกชอบได้นะเห็นต่างได้นะครับผมก็เพี้ยนๆอย่างนี้แหละ ไม่เหมือนใครอะเอาความรู้สึกของตัวเองล้วนๆ ดูแล้วเกลียดเลยแล้วถ้ามีซีซั่น3นี่ ไม่รู้จะดูดีไหมวะเนี่ยกู หนักขี้เลย แล้วก็ด้วยความที่ตอนแรกๆอ่ะมันเว้นจากซีซั่น1อ่ะ ไป3ปีใช่ไหม ความต่อเนื่องกันมันก็อาจจะแบบปะติดปะต่อยากนิดนึงนะในช่วงตอนแรกตอน2ตัวละครเก่ามันมาหมดเลย ตรงนี้เป็นข้อเสียเลยแม้ว่าจะมี recap มาให้เราแบบได้ย้อนความแล้วเนาะตอนแรกใช่ไหม recap 5-6 นาทีเลย7นาทีเลยแต่ว่า มันก็ยังปะติดปะต่อยากอะนะ มันน่าจะเป็นตัวละครกลุ่มใหม่ไปเลย เสียดาย ตัวละครกลุ่มเดิมอิงไปหลายตัวเหมือนกัน ท่านสมาชิกมังงะบอกว่าตอนนี้ละครไทยก็มาแรงหลายเรื่องอย่างแม่หยัวใหม่ดาวิกาแสดงเผื่อพี่จะมาสายละครไทยเหรอ มันอ่านว่าอะไรครับเนี่ยแม่หยัว ผมเห็นดัน Netflix อยู่อะอันดับหนึ่งเลยดีไหมครับท่านสมาชิกมังงะดูเหรอ สวัสดีแอดมินคุรุโซระ รวมซีรีส์ที่พี่ไม่ชอบในปีนี้นอกจากเรื่อง Sweet Tooth ซีซั่น3 Sweet Home ซีซั่น3 Umbrella ซีซั่น4สืบสันดานแล้วก็ Echo จัดอันดับง่ายเลยโอ้แต่เรื่องนี้นี่เอาไป2เลยแล้วกัน ผมไม่ชอบก็จริงแต่ผมว่าน่าจะจัดอยู่ในหมวดที่ไม่ชอบมากกว่าไอ้พวก Sweet Home Sweet Tooth The Umbrella นะ <laughs> คือดูไปแล้ว คือเหมือนแบบ6ตอนเนี่ยเอาแค่ตอน6มาตอนเดียวอะรู้เรื่องเลยนะ ผมว่านะไอ้5ตอนก่อนหน้านี้มึงไปเสียเวลาเล่าอะไรวะต้อง5ตอน เดินเรื่องไม่เดินเลยอะมันมาเดินตอน6อะแล้วมันก็จบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันเอาไว้ใส่ซีซั่น3แน่นอนผมว่าน่าจะทำแล้วหรือเปล่า เป็นปีที่แปลกมากที่พี่ไม่ชอบการ เป็นปีที่แปลกมากที่พี่ไม่ชอบ ของเกาหลีหลายเรื่องติด อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ดูซีรีส์เกาหลีเยอะหรือเปล่านะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอย่างแอดครูเนี่ยติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกที่ทำคอเป็นหนัง ซีรีส์เกาหลีหรือว่าหนังเกาหลีนี่กูชอบหมดเลยนะเว้ยไม่มีเรื่องไหนไม่ชอบเลยแต่ว่าช่วงหลังจะเห็นแล้วนะว่าผมเริ่มมีไม่ชอบเหมือนกันนะจากทางเกาหลีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคอนเทนต์มันเยอะเกินไปคุณภาพก็เลยคุมยากก็เป็นได้แล้วเกาหลีเนี่ยจะบอกว่า ซีซั่น2เนี่ยหลายเรื่องนะที่ทำออกมาแล้วไม่ดี เห็นกันปะ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกกันนะมีปัญหาเหมือนกันกับการทำซีซั่นต่อนะเว้ยเกาหลีอะ หลายๆเรื่องนี่ หล่น drop เยอะเลย ทำซีซั่น2ไม่เก่งซะแล้วว่ะทางเกาหลีนะ แจ็คเกอร์นอตบอกว่าผมรอดู Alice in Borderland ซีซั่น3อันนี้ก็หวังได้นะแต่ก็อย่าหวังเยอะแล้วกันที่น่าเป็นห่วงจริงๆเลยน่าจะเป็น Squid Game นี่แหละครับ <laughs> ซีซั่น2กับ3นี่แหละ ทำใจล่วงหน้ารอเลยนะถ้าใครชอบซีซั่น1นะมากๆอ่ะ มีแววผมบอกเลยว่ามีแววเพราะว่าหลายๆเรื่องก็ไปกันหมดเลยซีซั่น2 3สวัสดีรักแท้ต้องไม่แพ้ระยะทางรู้สึกว่าจะไม่เจอกันนานมากนะแต่ผมจำชื่อได้ ทั้งหมดนี่เพื่ออะไรไม่เห็นเข้าใจว่าสัตว์ประหลาดมันต้องการอะไรประทานกายร่างซะงั้น ผมว่าใครดูก็คงไม่เข้าใจแหละครับมันรอเฉลยในซีซั่น3แหละครับต้อง รอดูอะ จะดูกันไหมเนี่ยท่านสมาชิกมังงะถ้าซีซั่น3มาจะดูไหมครับ ช่วงนี้ผมดูซีรีส์ก็ไม่ค่อยมีใครดูพร้อมกันแล้ว ถ้ามาแบบพรวดเดียวผมก็ต้องถามในกลุ่มไลน์ก่อนนะซาวเสียงก่อนว่าเอ้ยดูกันหรือเปล่าแต่ถ้าไม่มีคนดูเลย ผมก็อาจจะไปนอนดูรวดเดียวแล้วก็มาคุยรีวิวทีหลังทีเดียว แบบตอนเนี้ยในช่วงที่คุยรีวิวเลยนะ แต่ว่าถ้ายังมีคนดูอยู่ผมก็จะมานั่งไลฟ์ สนุกดีหาเพื่อนคุยด้วย ก็ไปตก ในตอน1 2 3 4 5นี่แหละแย่งชิงอำนาจกันอยู่นั่นน่ะ ยาวเลย ในเรื่องของ thriller horror นี่มันก็เลยหายไปครับซีซั่นนี้เสียดายมากเลย ที่น่าสงสารน่าจะเป็นพี่ตีแหละ ที่โดนฆ่าแล้วก็ไอ้นี่ก็น่าสงสารเหมือนกันนะประธานไอ้จองชิวอ่ะ ประธานสัจธรรมใหม่อ่ะ ก็โดนฆ่าตายเหมือนกัน โดนมีดซ่วง <laughs> โอ้แต่ละคน ไปครับไป นะก็ประมาณนั้นครับหวังว่า จะ แก้ตัวในซีซั่น3นะ แต่ก็คงยากเดี๋ยวผมขอดู search ข่าวซีซั่น3ก่อนแล้วกันน่าจะมีข่าวแล้วแหละป่านนี้ ดูแป๊บนึง ข่าวล่าสุดนะครับ Hellbound ยังไม่ได้ถูกยกเลิกหรือต่ออายุสำหรับซีซั่น3จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตจาก Netflix แม้ว่าแฟนๆจะให้ความสนใจก็ตาม Hellbound Season 2 ออกฉายครั้งแรก 25 ตุลา 2024 มีทั้งหมด 6 ตอน ยังไม่มีข่าวนะครับตอนนี้นะ เฮดโด ต้องรอดูต่อไปอ๋อมีข่าวเยอะเลยนะว่ามีแววจะโดนยกเลิกนะครับ เว็บฝรั่งหลายๆเว็บนี่ตีเลยนะ จะโดนยกเลิกหรือต่อซีซั่นกันแน่โอ้ยังไม่ได้สร้างโอ้ยเฮ้ย แตกต่างจากของ Sweet Home นะครับ อย่าง Sweet Home เนี่ยซีซั่น2กับ3เนี่ยถ่ายต่อกันเลยนะ แต่ Hellbound ยังไม่ได้รับการอนุมัติอย่างเงี้ยผมว่าไปยากแน่นอน เรียบร้อยโรงเรียนจีน <laughs> แล้วไม่เงียบด้วยครับผมว่าคนดูในไทยนี้เอาแค่ในไทยนี่ก็แบบ เงียบกริบเนาะกระแส เรียบร้อยครับแบบนี้ แม่หยัวเห็นติดอันดับหนึ่งแต่ก็แอบสงสัยคนดูชอบขนาดนั้นเลยหรือผมก็ไม่แน่ใจนะ แอดครูบอกว่าเมื่อก่อนพี่เคยโดนด่าว่าชอบอวยแต่เกาหลีแต่ถ้าคน ตอนนั้นมาดูคลิปนี้อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงใช่ไหมSquid Game ซีซั่น2 3ผมยังสงสัยเลยว่ามันจะเล่าอะไรให้จบในซีซั่น3น่าเป็นห่วง ถ้าสมาชิกมังงะบอกว่าดูค่ะดูต่อ มาขนาดนี้กันแล้วเอาให้สุด <laughs> ไปให้สุด <laughs> แล้วหยุดที่0คะแนน <laughs> โอเคก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคนที่วันนี้เข้ามาพูดคุยแล้วก็รับชมมาดูพร้อมๆกันขอบคุณมากๆนะคิดว่าจะไม่มีเพื่อนคุยซะแล้วตอนจบก็มีโผล่เข้ามากันหลายคนมากๆเลย ขอบพระคุณมากๆนะครับ หลายๆคนที่ไม่ได้เห็นเลยนี่อย่างคุณแจ็คเกอร์นอตอย่างนี้ อย่างคุณบิ๊กสเตอร์เคจีอย่างเงี้ยวันหลังเข้ามาคุยกันได้แต่อย่าเพิ่ง spoil กันนะถ้าผมยังดูไม่จบอย่าเพิ่ง spoil ไอตอนที่บอกว่ามีคนกำเนิดใหม่นอกจากจินซูกับพักจองจากูก็นึกอยู่นะว่าใครวะ <laughs> ที่ไหนได้แม่งโผล่ตอนจบแหมพวกมึงก็มาบอกกูก่อน โอเคฝากกลุ่มไลน์ด้วยใครยังไม่ได้เข้ากันได้ครับเพื่อนๆใครอาจจะมาดูย้อนหลังเข้ากันได้นะครับเวลาผมนัดดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยผมจะแจ้งในกลุ่มไลน์ เผื่อมีเรื่องที่ตรงกันเนี่ยจะได้มาดูพร้อมๆกันนะ เอ๊ะช่วงนี้ทำไมผมพูดติดอ่างก็ไม่รู้อ่ะ ปกติผมก็ติดอ่างไหมก็ติดอ่างนะถ้าพูดเร็วๆอ่ะแต่ช่วงนี้แม่งบ่อยมากเลยว่ะผมเป็นอะไรวะเนี่ย สงสัยต้องลด speed ในการพูดหรือเปล่า แบบนี้ ผมรู้สึกตัวเองช่วงหลังๆเนี่ยเหมือนจะพูดแบบ ติดอ่างยังไงไม่รู้ว่ะแต่ก่อนหน้านี้จริงๆผมก็เป็นนะ แต่ไม่ได้เป็นแบบถี่ขนาดนี้อันนี้ถ้าผมแบบพูดรัวๆแล้วแม่งชอบเป็นมากเลยว่ะ อาจจะต้อง พูดให้ช้าลงอย่างนี้มันก็น่าเบื่ออีกเนาะถ้าพูดช้าลง ถ้าพูดเร็วๆมันก็เหมือนมันอะถ้าพูดช้าๆมันก็ยังไงอย่างเงี้ย แจ็คกนอตบอกว่า sorry หลายๆโอเคไม่เป็นไรครับผม แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นการ spoil แบบ สำคัญอะไรมากมายอะแต่ถ้า spoil ว่าจุดจบเป็นยังไงใครตายอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหผมจะโกรธเลยอะ แต่นี้แม่งมาแบบ ทำให้ผมคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะใครวะเกิดใหม่นอกจากนี้อะไรเงี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปพักก่อนเดี๋ยว5 ทุ่มต้องมาดู เพนกวินต่อครับรักทุกคนเลยนะครับเจอกันเรื่องหน้านะครับ